ไหนเสียงยังน่ะ
เสียงโทรศัพท์
อีละ อียา เดี๋ยวปักมีผู้สาวกันแล้ววะ
เอาละครับมาดูกันที่แซมวิ่ง
ไม่เคยขึ้นรถกับเสียปักสักที คุยแต่กับสาวครับ
วันนี้แซมวิ่งจะพาผมไปไหนนี่
ไปล้างรถครับ
ฮะอยู่ดีลากคอผมขึ้นมาบนรถเลย
รถมัน รถมันติดรถเสียเวียงแล้วมั้ง
ฮะ
รถเสียเวียง
มีรถติดลมด้วย
แมน
ที่เทเป็นไงโหดไหม ฮะ
โหดว่ะ
โหดบ่
โหดอยู่ นุ่มนวล นุ่มนุ่ม
อ๋อนุ่มๆ
เดี๋ยวจะพาไปดูรถติด
จวดเลยครับจวด
แต่ตอนนี้มีเสียงคุกคักคุกคักคุกคัก ไปเรา
กี่โลนี่ระยะทางวิ่ง
ไม่รู้กันครับ ไม่เคยจับ
ประมาณดิแซมวิ่งประมาณดูดิ
มันสามสี่โลป่ะ
สามสี่โลเลยบ่
ไปกลับไปกลับ
อ๋อ สามสี่โลเนี่ยแนบหนากันเลยเลยนี่
บ้านละหอกตะเบง
เลี้ยวขวาครับ บ้านอะไรนะแซมวิ่ง
บ้านละหอกตะเบง
เราอยู่ที่บ้านละหอกตะแบง สายโทรสามใช่ไหม
ใช่ครับ
สายโทรสามบ้านกวดบุรีรัมย์ มีกาหนึ่งตัวบินผ่าน อ้าวเสียงไฟเลี้ยวติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วครับจะเลี้ยวไปฝั่งไหนเอ่ย เลี้ยวไปฝั่งไหนนี่ อ๋อขวาครับเพราะมันเป็นทางโค้งอยู่แล้ว จวดต่อครับ โอ้มันโค้งมาบ่อดินบ่อดินของพวกมันอยู่ซื่อนี่
แม่นะครับ
อ๋อมันโค้งกลับมาหาบ่อดินคืนครับแต่ว่ามันไม่มีทางออกมานี่ ใส่บ่อดินเนี่ยเห็นบ่ เขาเฮ็ดทอดังๆก็สิเหยียบมันเนาะ
ตัดออกแล้วครับ
ฮะ
ตัดออกแล้วครับ
ตะกอนดังบ่ครับเนี่ย ดังอยู่ก็ได้ตัดออก
ครับ มันหนูหูสะบานเขา
ครับทางไผให้ตัดออก
ฮะ
ฮะ
เอ็ดเองตัดเองครับ
เด้
เอ็ดเองตัดเอง
อ๋อ ดูของพี่เด้อทำมาใหม่
โอ้วนเลทเต็มเลยเนาะเบิ่งแล้วครับเห็นแล้ว
แตะแตะ แตะคันเร่งไม่ได้เลยในโทรศัพท์เนี่ยอาจจะเสียงอาจจะ ธรรมดาแต่ว่าของจริงเนี่ยโอ้โห
ลั่นเลยเนาะ
เออ
เมื่อเท่าไหร่วันเมื่อเท่าไหร่
เอาแล้วมาถึงแล้วครับให้สัญญาณไฟเลี้ยวขวาแล้ว
เอาใส่รถละ ที่ในโรงเรียนบอก
บ่เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เข้ามาในซอยแคบๆ ก็มาเจอกับรถพ่วงครับจอดอยู่เมื่อกี้ อันนี้มันยังนี่
โรงเรียนครับ
โรงเรียน
นี่เจอแล้วเจอแล้วเขาทำอะไรกันเนี่ยโอ้จันเพียงทำอะไรอ่ะ โอ้ เอาอีกแล้วครับดีดกันอีกแล้วครับโอ
โอ้้รถติดรถติด
ย เดี๋ยวเราลงไปดูหน่อยสิลงไปสังเกตการณ์เลย
รถติดแถบวิ่งรถติด หอบโซไปวะ โอ้โห เละเลยครับ เละเป็นโจ๊ก เละยังกันเนี่ยสวัสดีครับ <laughs>
ว้า แม่เวลาคิดโตไม่นะ ขอโทษครับ
โซมาแล้วโซมาแล้ว
เอาตรงไหนนี่ งั้นครับก็หูเหนียบครับ บ้า มันไม่มีที่เกาะหูแหนบหูแหนบ
เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าเดี๋ยว
หูแหนบครับเลย
ตะขอหน้าบ่มีติ
เอาพี่ครับ
ตะขอหน้า
ครับผม
โดนขโมยครับ
หูแหนบ
เดี๋ยวก็จะมีการดึงกันละมันละทีนี้ อ้าวรถไถก็ติดบ่ รถไถก็ติดเหมือนกัน โอ้โห นึกว่าติดคันเดียว นึกว่าติดแต่หกล้อรถไถก็จมด้วยครับ
อ้าว ใครก็ติด ไปไม่ได้ ติดกันระนาวเลยแบบนี้
ขึ้นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
พอดีไหม เดี๋ยวจังหวะเดินขยับรถไปก่อน สั้นสั้นอีกสั้น โอ้เป็นข้างเลยพี่เกิดสั้นอีกสั้นอีก โซ่เลยก่อนสั้นอีก เอาสั้นเออ นี่นี่นะ ตึงเลยเนี่ย
เกี่ยวโซ่ใหม่ครับ กำลังมัดโซ่อยู่
เร็ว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 
<laughs> อ้าวอ้าว อ้าวเลย โอ้ควันขโมงเลย โอ้โหดูควันครับ ไม่รู้ควันไม่รู้ยางไหม โอ้อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าติด อย่าติดเด้อ
ดูอาจารย์เลยอะ
มันลื่นเนี่ยมันลื่น
เดี๋ยวลาก ลากมันมีออกไหม ลากลากลากออกไหมเนี่ยโอเคนี่ได้ไหม ได้ แล้วค่อยดันไป
ถอยไปเท ถอยไปเทหลบก่อนครับ เทออกครึ่งหนึ่ง ดินมันหนักเกิน เอาละได้จังหวะดีๆครับเอาใหม่ครับ เหลือนิดเดียวไม่ขึ้น ถอยย่นลงไปอีกครับ ย่นโซ่อีกนิดนึง ดูรอย ยางไหม เหม็นครัดเลยครับ ครัดไหมเลย พร้อม พร้อมจวด ขุดก่อนป่ะ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับดึงอยู่หลายรอบเลย จมหนักเหมือนกันนะเนี่ย มันลื่นครับ
ได้ได้ได้งี้ได้มั้ง เอาไหม
นี่เติมไหม
อ่ะอีกรอบหนึ่งครับ
เนี่ยกูอยู่จังหวัดเดิมเหรอ
ฮะ
ลงจังหวัดเดิมเลย
<laughs> เอาเลยให้สัญญาณกันดีๆ เอา
ถอยไปถอยไปถอยไป ถอยไปถอยไป
เอาโอเค พอพอพอ โอ้ควันขโมงเลย <laughs> นี่ครับ เอฟ ซี นี่มาดูเกาะติด ไปไปไปเลย ขึ้นได้ไปที่เรียบร้อยครับ เนื่องจากฝนตกครับทำให้
รถไถ
สภาพพื้นที่เนี่ยค่อนข้างแฉะ
รถไถเนาะ
ตอนนี้ไม่รู้จะเอารถไถขึ้นยังไงเด้อทีนี้ รถไถก็ติด อ้าว อันนี้แค่หยอกๆเฉยๆครับไม่มีอะไรครับ ก็รอ ตอนนี้ในหน้าไปเอารถไถอยู่ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับปฏิบัติการครั้งหน้าครับช่วยรถไถยังไงครับ เจอกันใหม่